กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะอ่ะยังว่างอยู่นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะมากันที่ข่าวสุดท้ายของรายการของเรานะคะ บอยพีชเมคเกอร์นะคะเขาบอกว่านั่งทานข้าวกล่องกับเจี๊ยบภรรยาสุดที่น่ารักโพสต์คลิปใช่ไหม เออนะคะเป็นคู่สามีภรรยาที่เรียบง่ายติดดินกันจริงๆสำหรับบอยพีชเมคเกอร์กับเจี๊ยบพิจิตตรานะคะเพราะเขาบอกว่าจะเป็นคนที่แบบเรียบง่ายกินอะไรง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะล่าสุดนะคะระหว่างที่ทั้งคู่ไปดูแลความเรียบร้อยของร้านนะคะชาบูคิงสาขาพระรามเก้าที่เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะคุณผู้ชมขานะคะด้วยความที่โต๊ะเก้าอี้ของร้านเนี่ยยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่พร้อมก็เลยนั่งพื้นทานกันแบบง่ายๆกันคุณผู้ชมขานะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม กินง่ายๆทานง่ายๆกันนะเออก็ดีนะ เออดีว่ะแต่อยู่กองละครเขาก็ต้องกินอย่างนี้กันนะคะ อย่างเจี๊ยบเนี่ยเขาคงจะชินแล้วแหละเพราะว่าเขาอยู่กองละครเขาก็ต้องกินอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ต้องกินง่ายๆแหละค่ะด้านหนุ่มบอยก็อดเอ็นดูศรีภรรยาไม่ไหวนะคะจนต้องโพสต์ผ่านนะคะ ติ๊กต็อก ว่า เมื่อในร้านโต๊ะเก้าอี้ยังทำไม่เสร็จพักเที่ยงก็นั่งกินข้าวแบบนี้ขอบคุณคุณภรรยาที่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ร้านชาบูคิงสาขาพระรามเก้าใกล้เปิดแล้วเจอกันเร็วๆนี้ครับนะคะตอนนี้สามารถไปทานกันได้แล้วนะคะอืมนะคะ ก็นี่แหละค่ะ อยู่กองเราก็ต้องกินอย่างนี้แหละค่ะง่ายๆสบายสบายสบายเจ้าของร้านอย่าไปเยอะนะกินอย่างนี้ดีแล้วนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเราอ่ะบางทีอ่ะ เราเป็นเจ้าของร้านอ่ะ มันก็ต้องติดดินน่ะนะคะน่ารักดีค่ะเกินต้านนะคะอุ้มลักขณาอวดวิวนะคะเล่นเอาลืมมองวิวไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณแม่สาวเซ็กซี่ก่อนนี้เขาเป็นสาวเซ็กซี่นะคะออกมาโพสต์ภาพโชว์หุ่นนะอวดความแซ่บให้แฟนๆได้เห็นนะคะใจเต้นกันไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียวนะคะสำหรับดาราสาวเซ็กซี่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างอุ้มลักขณานะคะเมื่อก่อนเขาโอ้ยเมื่อก่อนเขาถ่ายทีวีพูเขายิ่งกว่านี้อีกล่าสุดไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยาก็ไม่ลืมเก็บภาพสวยๆนะคะปนความแซ่บซู่ซ่ามาฝากแฟนๆและก็แนะนำว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดให้ไม่ไม่ได้ทำอะไรให้ใครผิดหวังเพราะงานนี้เนี่ยเธอเนี่ยมาพร้อมกับลุคที่แซ่บซ่าบาดใจนุ่งบิกิบุงบิกินี่นะคะทูพีซตัวจิ๋วนะคะออกมายืนโพสท่าโพสท่าท้าลมร้อนนะคะไม่ใช่ลมร้อนสิลมทะเลสิลมร้อนไม่ได้เพราะมันหน้าหนาวแล้วท่ามกลางวิวสวยๆของพระอาทิตย์และที่สวยงามโอ้ยสมัยก่อนเขาถ่ายยิ่งกว่านี้อีกถ่ายทีวีพูอ่ะ เขาถ่ายยิ่งกว่านี้อีกอันนี้เด็กๆธรรมดา เอออ่ะมาอีกหนึ่งภาพอ่ะคุณผู้ชมค่ะนะครับเปิดภาพถ่ายมาร์คจุฑาวุฒิจับมือ จับมีดเหรอจับมีดจับเขียงเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงนะคะ หล่อเก่งสมกับเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคนสำหรับมาร์คจุฑาวุฒินะคะเราก็ต้องได้เห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆในจอแก้วแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะที่มีคอมเมนต์ดีๆให้ชมมีคอนเทนต์ดีๆให้ชมกันจนได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆเป็นจำนวนมากล่าสุดนะคะหนุ่มมาร์คก็ได้ลองเป็นพ่อค้าหนึ่งวันโดยใช้สวมเอี้ยม <coughs> ใส่ถุงมือขึ้นตำแหน่งนะคะ หั่นหมูนะคะโพสต์ภาพลงเป็นบทบาทพ่อค้าลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะโอ้ยหล่อเฉพาะค้างี้น่ากินเชียวพร้อมแคปชั่นระบุว่าอร่อยทุกคำเพราะทำด้วยใจนะคะโอ้ถ้าลูกโอ้โห หน้าตาอย่างนี้เอาไม่แบบว่าลูกลูกชายเจ้าของร้านหน้าตาอย่างนี้นะมึงเอ้ยกระทงกระทวยแน่นนะคะท่ามกลางคนวงการบันเทิงก็ไปแห่คอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเออนะคะเขาก็ทำคอมเมนต์เกี่ยวกับอาหารใช่ไหม หล่อเชียวผู้ชายขาวนี่มันใส่อะไรก็ขึ้นไปหมดเนาะ ผู้ชายขาวที่ใส่อะไรขึ้นไปหมดเลยเนาะ น่ากินมากเลยผู้ชายขาวดูสะอาดเนาะเออน่ารักเชียวนะคะเห็นแล้วหิวค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วนะคะอย่าลืมนะคะลงโฆษณาได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ